ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับและนักเรียนทุกคน นะเอาวันนี้นะครับก็จะมีความรู้นะเกี่ยวกับ วันต่อต้านนะครับยาเสพติดก็ตรงอ่านะครับเริ่มทำกิจกรรมได้ครับ เดี๋ยวจะให้พี่นะครับให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับสารเสพติดก่อนนะครับมีสองเรื่องนะครับสารเสพติดนะครับและที่สองคือ สารเสพติดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับอยู่ช่วงที่สองนะครับโอเคครับ
ทุกคนรู้กันไหมคะว่ายาเสพติดคืออะไร
รู้ไหมครับ ไม่รู้อารู้ฟังคนนี้
ยาเสพติดนะคะคือสารเคมีค่ะหรือว่าพืชนะคะเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายนะคะไม่ว่าจะด้วยการกินสูบฉีดนะคะหรือด้วยวิธีใดต่างๆนะคะ
ยาเสพติดเนี่ยมีกี่ประเภท ยาเสพติดนะคะมีห้าประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ชนิดรุนแรงค่ะ เช่น ยาบ้า ยาอี ประเภทที่สองนะคะ เป็นประเภททั่วไปเลยค่ะ ใช้ทางการแพทย์ได้ค่ะ เช่น มอร์ฟีน โคเคนนะคะ ส่วนประเภทที่สามค่ะ เป็นตำรับยา และมีสารเสพติดให้โทษด้วยค่ะ เป็นประเภทที่สองค่ะ มีประเภทที่สองผสมอยู่ค่ะ เช่น ยาแก้ไอ ยาแก้ท้องเสียค่ะ ประเภทที่สี่นะคะ เป็น สารเคมีที่ใช้ผลิตเป็นยาเสพติดให้โทษค่ะ มีประเภทที่หนึ่งแล้วก็ประเภทที่สองค่ะ เช่นอาเซติคลอไรด์ค่ะ ประเภทที่ห้านะคะ เป็นนอกเหนือจากประเภทที่หนึ่งถึงสี่ค่ะเช่นฝิ่นค่ะ
ยาเสพติดไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะคะทุกคนรู้จักบุหรี่ไฟฟ้ากันไหมคะ บุหรี่ไฟฟ้านะคะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ซึ่งใช้กลไกไฟฟ้านะคะ จะทำให้เกิดความร้อนและไอน้ำค่ะ โดยประกอบด้วยสารเคมีต่างๆค่ะ ส่วนประหลาดเอ้ยขออภัยค่ะ ส่วนประกอบสารเคมีนะคะจะมีแบตเตอรี่ตัวทำให้เกิดความร้อนและก็ไอค่ะ แล้วก็ส่วนที่สามนะคะจะเป็นน้ำยาค่ะ สารประกอบอันตรายของน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะคะหนึ่งค่ะนิโคตินค่ะสองนะคะนิเทอร์ปีน สามนะคะสารแต่งกลิ่นและรสค่ะ ผลกระทบต่อร่างกายนะคะ หนึ่งนะคะ ระบบหายใจ สองนะคะ ระบบประสาทและสมอง ระบบทางเดินหายระบบทางเดินอาหารค่ะ
บอกว่าสูบในเขตปลอดบุหรี่นะครับคนโตหรือผู้ใหญ่ นะเขาสามารถสูบได้นะครับมีที่สูบแต่นักเรียน นะครับมีกฎ มีกฎทุกสถาบัน นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเราโรงเรียนอื่นเขาก็มีนะใครสูบบุหรี่ นะครับในสถานศึกษา นะครับถือว่าเป็นโทษสถานหนัก นะ ฟังนะครับใครที่สูบบุหรี่นะครับในสถานศึกษาเป็นโทษสถานหนักนะครับ ก็จะเชิญผู้ปกครองนะครับมาพบทางทันบนสถานศึกษาห้ามสูบบุหรี่นะครับพี่ปเป็นมสามนะครับพี่ปสองก็เป็นแบบอย่างให้น้องมหนึ่ง นะครับ ปีสุดท้ายนะครับมสามก็จะได้ไปศึกษาต่อที่อื่นมสอง ก็จะได้ขึ้นมสามนะครับเป็นแบบอย่างให้น้องๆนะครับต่อไป ครับครูขอให้นะครับข้อมูลนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ให้แนะนำตัวนะครับว่าอยู่ชั้นไหนนะครับห้องไหนนะอ่าคนแรกครับชื่ออะไร อ่าชื่ออะไรครับ
โตครับ เด็กชายกิติธาดานิสวัสดิ์ครับอยู่ชั้นม สามทับสองครับ ติดกัญชาครับ
อ่าติดกัญชานะครับคนแรก
อยู่ชั้นมสามทับสองค่ะ
อาการสั่น นะไปครับ สภาพไม่แตกต่างจากคนแรกเลยนะ
สวัสดี ครับชื่อเด็กชายนวัฒน์พระจิตรกูล อยู่ชั้นม สามทับสองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชานิยาละนงค่ะ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ อยู่ชั้นสามทับสองค่ะ รับบทเป็นสกอยท้าตบค่ะ
ชื่อเด็กหญิงณัฐพัฒน์เพชรเงาค่ะ อยู่ชั้นม สามทับสองค่ะ กอยค่ะ
นะวันนี้วันต่อต้านนะครับ อาการจะค้างอยู่นะวันต่อต้านยาเสพติดนะครับวันนี้ก็ให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆและน้องๆนะครับตรงนี้หวังว่าจะมี ข้อมูลดีๆนะครับสาระดีให้เพื่อนๆและน้องๆได้รับฟังนะครับวันนี้คุณครูและก็พี่ๆนะครับก็จบการ ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ